แก้วดอกนี้หอมยวนฤดี พี่อยู่ทุกวัน กลิ่นเจ้านั้นสัมพันธ์ใจพี่ปองภักดีเสมอ กลิ่นหอมของดอกไม้ทำให้เรารู้สึกสบายใจเป็นสุข จึงมีคนทำน้ำหอมหรือโลชั่นน้ำหอมขึ้นมาเพื่อให้เราได้กลิ่นแล้วจิตใจสงบเป็นสุขและช่วยเสริมบุคลิก กลิ่นจากน้ำหอมมีอยู่ สามระดับด้วยกันนะครับ top note ก็จะอยู่กับเรา สิบห้า นาทีแรก หลังจากการฉีด medium note จะอยู่กับเรา สามถึงหก ชั่วโมงหลังฉีด เป็นกลิ่นหลักของน้ำหอมนั้นๆ ส่วน base note จะอยู่กับเราอาจนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นกลิ่นสุดท้ายของน้ำหอม ที่ปนกับ medium note วิธีการเลือกโลชั่นน้ำหอม ควรเลือกชนิดที่มีกลิ่นหอมติดทนทาน base note ของ aviance Perfume Lotion ให้ความหอมติดตัวคุณกว่า สิบสอง ชั่วโมง สวยปนโศก หวานปนเศร้ายั่วเย้าใจ แก้วผ่องใส แม้อยู่ในความมืดเอ่ย